ละหมื่นปี
สาธุ
สาธุเอาฮัตได้จักร้อย
เดี๋ยวเราเอาไปเตรียมไปด้วยนะ ทวนน้ำมนต์เตะเอา ใส่ละน้ำมนต์มาน้ำมนต์ นิมนต์เดินได้นี่เนาะ เจ้าว่าตันแหละ สยันโต
ขอช่องว่างตรงกลางนะครับตรงกลางต้องช่องว่าง
โพ ธิยาโมเล สกยะ นางนาทิวัตโนเอวะตวังวิชโย โห อิชยาสุชยมะกะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเล อภิเสเกสัมบพุทธานังอากาปโตปโมดาติสุนัขตังสุมังคาลังสุปาภาตังสุจิตังสุขโนสุขมุตจะสุเยตังพระมจาริโสปทากินัง ยะกามังวาจากามังปทากินังปทากินังมโนกามังปณิติเตปทากินาปทากินา นิกาตวานรพันตเท ปทากิเน
อรหังสัมมาพร้อมกันเด้อพี่น้อง อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับ แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพิธีทอดกฐินสามัคคี วัดป่าศรีลังชัยนะครับลุงศรี บริวารนะครับบริวารบริหอยบริวารเนี่ยพอมีพี่น้องเฮาถ้าเอาบ่เปลี่ยนมันก็จะเป็นบาปเด้นะครับ ขอให้บูชาเอาเนาะนะครับบูชาเอาหลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอุปโลกแล้วเนาะนะครับ ผู้ใดมีจิตศรัทธาสิบูชาก็เอาไอ้ ขันเถามาเด้อนะครับเอาขันเถามานะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับวัดว่าศาสนาก็เอาไว้วัดซะเด้อนะครับส่วน ธงนะครับธงกฐินนี่นะครับขอให้บูชากันเป็น อละ500นะครับอละ500เด้อนะครับไปบูชาหลวงพ่อพระครู่เพิ่นนะครับ
พอ ผู้ข่าวว่าอยาก ฮอดมือดีวันดีคืออยากม่นไปบ้านอยู่ เพราะว่า ผมกำลังเปิด ใต้ล่างเฮียนหลังใหญ่น่ะ เปิดขายของทั้งเน็ต
เป็นพวกหมอนพวกศาสตร์ถ้าบ่จำเป็นก็เอาไว้วัดเพิ่นให้เพิ่นใส่นะครับ
เฮ็ดผ้า เดี๋ยวนี้ของยังบ่ครบครับ ลงไปเกือบที่ ได้แสนกว่าแล้ว คิดว่าเงินเป็นล้านจักสิพ่อบ่พ่อ ก็เลยว่าอย่างไงพ่อไปเหยียบให้แน่สนอก
ธง500นะครับเด้อธงกฐินนะครับบูชาเพิ่นน้ำแน่นะครับพ่อได้
เป็นมงคลให้แน่สนอก
ซอยคานุโมกน้ำมันพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับกับวัดกับว่านะครับ
ป่วยแบบ ที่ไปบ่ไหว บ้านนี่ พอดี โอ้ไปนอนโรงพยาบาลเป็น หลายเดือนเนี่ย
กับเขากับน้ำ
จอย
ครับผมครับผมครับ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 
ตีตื่นขึ้นมานี่ล่ะปีนี้ล่ะ
ครับสาธุสาธุ ผู้ใดมีศรัทธาบูชากับขันเถาอยู่นี่เด้อนะครับขันเถาว่างอยู่นี่กะใส่นะครับใส่ว่างใส่ขันเอาน้ำนะครับ